สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างหมีพิดโลก ชาแนล นะครับ วันนี้มาเจอหมูติดกระดูกครับ โอ้โห เนี่ยครับ น้ำไม่มีครับ โอ้ย น้ำอย่างเรียบนะครับ แต่น้ำไม่มีครับ พอย่ำเป็นรูลูกขุบเนี่ยครับ ลูกยิ้มนะครับ โอ้ยนี่ครับ พอดีรถ รถลูกน้องเลย โค้งน่าจะเฟืองน่าจะขบกันนะครับ ล้อไม่หมุนข้างนึงครับ เลยต้องเอารถปั่นคูโบต้าของลูกน้องอีกคนมาลากขึ้นครับ เพราะช่วยตัวเองไม่ได้เลยครับ ล้อไม่หมุนนะครับ นะครับ ฝนตกอย่างเยอะครับเมื่อวันก่อนครับ แต่มันแห้งไวครับ แม่ถังแสบตาแท้ๆ แม่ ไป เดี๋ยวดูไอ้น้องมันลากกันก่อนครับ
ไม่ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวก็รอให้มันกินมาเอาเร็ว
นี่ครับ ไอ้พระเอกครับ ไอ้พระเอกที่โดนฆ่าบ่อยๆครับนี่คนนี้ครับ
เฮ้ย
<laughs> มาเรามาลากขึ้นครับ
วาง
เออ หมุนอยู่ หมุนอยู่
นั่งไปเลยเฮ้ย ไอ้แอนไปจบทีเดียวอ่ะ
ครับล้อหมุนครับ ล้อหมุนก็ลากขึ้นได้ครับ ก็อุบัติเหตุแบบนี้ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นครับ มันได้คว่ำนะครับ เฟืองมันขบเลยรถล้อมันไม่หมุนข้างนึงครับ ก็เลยต้องลากขึ้นครับ นี่ก็เป็นนกเกียร์กลางนะครับ มีอยู่คันเดียวนะในทีมงานครับ
เฮ้ยเจ๋วเลยว่ะ
แม่เจอคันนี้ครับ แสบตาเลยครับ สีถัง เฮ้ยไอ้เสเขาทำอะไรกันนะเขาทำอะไรกันนะ
เขามาดูรถแต่ง
<laughs> รถแต่ง
รถยำแต่ง
ดีนะล้อหมุนนะ
เดี๋ยวแรกเดี๋ยวไปเก็บของเรือมคน มันไปที่อื่นไม่ได้ก็ขึ้นท่าเดียวแหละ
เฮ้ยขึ้นงั้น นี่ครับ ขึ้นบนถนนแล้วครับ เดี๋ยวมาลงมุมนี้ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ มา ขอออกเกี่ยวไปแล้ว
ไม่น่า ไม่น่ามีผ่านไปแล้ว บาสจะเพิ่งนะค่อยๆนะบาส
รถแทนเร็วๆ
ไปแล้วครับ เครื่องมันแรงเกินหรือเปล่าโครงพังอะ <laughs> นี่ครับ ไปเข้าอู่กันตามระบบครับ มีอยู่ตัวเดียวครับนกในทีมงานครับ นี่สยนี่ก็สยามครับนู่นสยามทั้งนั้นครับ ก็ฝากไว้เป็น คติเตือนใจครับ ไม่ว่าโค้งอะไรครับไม่ว่านกหรือสยามถ้ารับจ้างยังไงก็พังครับ เจอทุกสภาพนาลมดินแข็งดินไม่ปั่นไม่เข้า โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่างหมีพิดโลกด้วยนะครับ ขอบคุณมาก